หนิงปณิตาถึงกับลั่นอิจฉาณิรินได้สิ่งนี้แต่หลุดโฟกัสบ้านนี้สอนลูกดีมากยิ่งโตยิ่งสวยและเป็นเด็กที่น่ารักมากๆสำหรับน้องณิรินปณิรินลูกสาวหนิงปณิตาจินจริน ที่เราจะเห็นพัฒนาการของน้องอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมสาวหนิง นอกจากนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างชื่นชมความสวยและยืนยันว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากๆมารยาทดีสุดๆอย่างล่าสุดสาวหนิงโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมแอดนิ่งพานิต้าพร้อมแคปชั่นบอกว่าอิจฉามากพูดเลยปณิรินเดี๋ยวนี้ปณิตามาทีหลังตลอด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 เธออยู่เป็นจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเกิดเป็นนิรินห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอบคุณคุณย่าโอนะคะที่เมตตาหลานนี้ย่าเคยบอกไว้นานมากว่าถ้านิเจาะหูย่าจะให้เพชรย่าจำได้และขอบคุณพี่ชายและน้องสาวแอด แอล เอ ขีดล่างบูมหกสิบเก้า แอด เอ็ม ที ฟอนที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดหลายปีไม่เคยทิ้งกันเลยทั้งในวันที่สุขและทุกข์ ท่ามกลางทุกคนพากันชื่นชมความน่ารักไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ตลอดและต้องชื่นชมครอบครัวสอนมาดีมากจริงๆค่ะ